เราสามารถปลูกฝังความคิดออกเป็นสองรูปแบบ แบบแรกคือความคิดที่มองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และแบบที่สองคือคิดแบบที่หลีกเลี่ยงปัญหา ซึ่งมักเกิดความกลัวที่จะล้มเหลว คนที่มักหลีกเลี่ยงอุปสรรค คือคนที่คิดแบบยึดติดหรือ fixed mindset ส่วนคนที่มองปัญหาเป็นความท้าทาย คือคนที่มีความคิดแบบเติบโต หรือ growth mindset บางครั้งเราก็สามารถสลับความคิดไปมาได้ คนที่มีความคิดแบบยึดติดหรือ fixed mindset เชื่อว่าคุณสมบัติพื้นฐานต่างๆ เช่น ความฉลาด หรือพรสวรรค์เป็นลักษณะตายตัว และลักษณะเหล่านี้เป็นปัจจัยกำหนดความสำเร็จ คนเหล่านี้มักชอบยึดติดกับความสำเร็จในอดีต แต่สำหรับคนที่มีความคิดแบบเติบโต หรือ growth mindset พวกเขาเชื่อว่าความสามารถสร้างได้ ทำให้คนเหล่านี้รักในการเรียนรู้ เป็นมุมมองที่ผู้นำและศิลปินส่วนใหญ่ยึดมั่น สำหรับพวกเขาชีวิตคือการฝึกฝนและพัฒนา และโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่มีที่สิ้นสุด ในการฝึกความคิดแบบเติบโต หรือ growth mindset นั้น ดอกเตอร์ แคโรล เดเวก อาจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ผู้คิดค้นทฤษฎีเรื่องกรอบความคิด แนะนำให้ผู้นำ อาจารย์ และผู้ปกครอง ชื่นชมในความพยายาม แทนการยกย่องผลลัพธ์ที่ได้ เช่น แทนที่จะชื่นชมเด็กที่ได้เกรดสี่ เราควรชื่นชมเด็กที่ตั้งใจเรียน และมีความพยายาม ไม่ว่าเขาจะได้เกรดอะไรก็ตาม ผู้ปกครองควรสนับสนุนให้เด็กเรียนรู้ทักษะที่มีประโยชน์ ไม่ว่าทักษะนั้นจะเกี่ยวข้องกับการเรียนในโรงเรียนหรือไม่ก็ตาม เพราะนั่นจะทำให้เด็กเข้าใจว่าพวกเขาสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ และจะนำมุมมองนั้นมาใช้ในห้องเรียน เพื่อให้เห็นความแตกต่าง เรามาดูเด็กที่เราสมมุติกันขึ้นมาสองคนนี้กัน เจ คิดว่าคนเราก็แค่ทำได้หรือไม่ได้ ส่วนแอนคิดว่าคนเราสามารถเรียนรู้อะไรก็ได้อย่างที่ใจเราอยาก ความท้าทาย เจ มักหลีกเลี่ยงความท้าทาย เมื่อถึงคราวที่เขาต้องกระโดดข้ามม้าขวาง เขากลัวที่จะดูตลกและคนอื่นจะหัวเราะเยาะ ส่วนแอนมักพร้อมจะเผชิญความท้าทายใหม่ๆเสมอ เธอเห็นเป็นเรื่องสนุกและน่าตื่นเต้น เธอรู้ว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และเธอพยายามอย่างหนัก สุดท้ายจะไม่มีใครหัวเราะเยาะเธอ Feedback ผลตอบรับ เจ หลีกเลี่ยงคำแนะนำ โดยเฉพาะเมื่อคุณครูบอกคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีแก้เรียงความที่เขาเขียนให้ดีขึ้น แอนเองก็ไม่ชอบเช่นกัน แต่เธอรู้ว่านั่นเป็นวิธีเดียวที่เธอจะพัฒนาได้ และเธอก็เข้าใจว่าคุณครูไม่ได้กำลังวิจารณ์เธอ แต่กำลังวิจารณ์ผลงานของเธอ ในหัวข้อนั้นๆ ที่เธอทำส่งในวันนั้น Obstacle อุปสรรค เจมักเลือกทางที่ง่าย เช่นใช้บันไดเลื่อนแทนการเดินขึ้นบันได เมื่อเขาซ้อมเล่นกีตาร์ เขาหยุดเล่น เมื่อเขาเล่นสะดุด ปกติแอนไม่ค่อยใช้บันไดเลื่อน เธอมักจะวิ่งขึ้นบันไดและนับขั้นในหัว เธอชอบความรู้สึกที่เลือดพลุ่งพล่าน เธอซ้อมตีกลอง สิบห้า นาทีในทุกเช้า ไม่ว่าเธอชอบซ้อม แต่เธอรู้ว่าความพยายามคือส่วนหนึ่งของการเดินทางที่จะนำเธอไปสู่ชีวิตที่สนุกสนาน Relationship ความสัมพันธ์ แอนชอบเห็นคนรอบๆตัวเธอประสบความสำเร็จ เพราะมันเป็นแรงบันดาลใจให้เธอ เธอรู้ว่าถ้าเธอกระตุ้นให้เพื่อน หรือคนรอบข้างพัฒนาตัวเอง เธอก็จะได้พัฒนาตามไปด้วย เมื่อเจเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จ เขารู้สึกเสียกำลังใจ เขาไม่ชอบเห็นเพื่อนสนิทของเขาทำอะไรใหม่ๆ เขากลัวว่าความสำเร็จของเพื่อนจะกลายเป็นแรงกดดันให้เขาต้องลองทำอะไรใหม่ๆไปด้วย Career การงาน บริษัทที่ฉลาดจะจ้างพนักงานที่มีความคิดแบบเติบโตหรือ growth mindset เพราะคนเหล่านี้จะคอยแก้ปัญหาและจะไม่หยุดพยายาม แม้จะเจออุปสรรคการจะหาพนักงานที่ใช่ บางบริษัทจะถามคำถามง่ายๆ ในช่วงสัมภาษณ์งาน เช่น คุณคิดว่าทักษะการจัดการเป็นความสามารถที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด หรือว่าฝึกฝนได้ เจตอบว่าเป็นความสามารถตั้งแต่กำเนิด และสุดท้าย แอนก็ได้งานนั้นไป นักประสาทวิทยาเองก็สนับสนุนแนวความคิดนี้ มีการยืนยันว่าสมองเติบโตในลักษณะเดียวกันกับกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆในร่างกาย โดยผ่านการฝึกฝน งานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าฝาแฝดที่ถูกอุปการะ มักฉลาดกว่าพี่น้องที่อยู่กับพ่อแม่โดยกำเนิด ความแตกต่างนี้เกิดจากความที่พ่อแม่อุปการะมีการศึกษาที่สูงกว่า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการฝึกฝนเลี้ยงดูนั้นสำคัญกว่ากรรมพันธุ์ การรู้จักปรับทัศนคติต่อสถานการณ์สามารถสร้างความแตกต่างได้ มันไม่ได้เปลี่ยนแค่ผลลัพธ์ของสถานการณ์นั้นๆ แต่จะเปลี่ยนชีวิตของคนคนนั้นไปเลยทีเดียว ดังที่นักกวีชื่อดัง ซามูเอล แบ็กเกตได้กล่าวไว้ว่า พยายามทำดู ล้มเหลวก็ไม่เป็นไร พยายามใหม่อีกครั้ง ถ้าล้มเหลวก็ต้องล้มเหลวให้ดีกว่าเดิม คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ฟังดูแล้วเหมือนง่ายใช่ไหม และถ้าคุณเชื่อแนวคิดนี้ คุณคิดว่าเราสามารถเปลี่ยนความคิดจากความคิดแบบยึดติด fixed mindset เป็นความคิดแบบเติบโต หรือ growth mindset ได้อย่างถาวรหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง ขอบคุณที่รับชมค่ะ